สวัสดีครับผมวันนี้ ช่างเด่นจัดให้นะครับ Ford Fiesta นะครับ Ford Fiesta นี่ครับไฟลูกเครื่องโชว์เกียร์ไม่เปลี่ยนนะครับ ในรายการรายการบ้างไปดูกันนะครับ มีเกียร์หนึ่งเข้าไม่ได้นะครับ P ศูนย์เจ็ด สอง C ก็มีโค้ด P สองแปดสามสองนะครับ พิกัดสมรรถนะ ง่ามเปลี่ยนตำแหน่งง่ามเปลี่ยนเกียร์ A นะครับ สองแปดห้า E นะ วงจร Actuator ก้ามปูเปลี่ยนเกียร์ A ตัวนี้ก็เป็น Actuator ก็เป็นตัวมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ที่จะใช้ เลื่อนก้ามปูนะครับ มอเตอร์เกียร์ นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ มอเตอร์เกียร์ A เกียร์ A มันจะอยู่ข้างบน บนนี้ ส่วนตัว B มันจะอยู่ท้ายท้ายเกียร์ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง ไม่ใช่ท้ายเกียร์หรอก จะอยู่ตรงหัวหมูจะอยู่ข้างล่าง ถ้าตัว A หนึ่งสามห้า ถ้า B นี่จะอยู่ จะเกียร์เป็นเกียร์ถอย สอง แล้วก็สี่ แล้วก็หกนะครับ จากอาการคันนี้ก็ เนี่ยตัวบนนะครับ มอเตอร์เกียร์ มอเตอร์เลื่อนก้ามปูครับพูดง่าย